ปรากฏการณ์คดีคุณแตงโมตกน้ำเนี่ยนะฮะ เพื่อนๆเห็นอะไรบ้างครับ จากการติดตามคดีนี้มาพอสมควรนะครับผมเห็นปรากฏการณ์ที่ คนไทยเรารวมถึงชาวต่างชาติ รักคุณแตงโมมากๆเลยนะครับ ปรากฏการณ์ต่อไปครับก็คือว่าเราเห็นบรรดาจิตอาสา ก็คือบรรดาเพื่อนๆประชาชนทุกคนนะที่เฝ้าติดตามคดีนี้อยู่เนี่ย ต้องการทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม เพราะว่าคนตายไปแล้วพูดไม่ได้ พยายามที่จะเสาะหา หลักฐานต่างๆ เช่นพวกคลิปภาพในวันที่ว่าเกิดเหตุนะฮะตามจุดต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก แล้วก็พยายามผลักดันนะว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ใช้หลักฐานดังกล่าวนั้น เอาไปอยู่ในสำนวน ปรากฏการณ์ต่อมาคือเราได้เห็นบรรดา ทนายความครับ ซึ่งอาจจะเป็นทนายความที่คุณแม่เป็นคนจ้างวานเอง กับทนายความที่เป็นระดับมือประกาศนะ สุดท้ายแล้วได้ไปเป็นที่ปรึกษา ยื่นมือเข้ามาช่วยครับในการที่จะไขคดีนี้ให้จงได้ ปรากฏการณ์ต่อมาครับ เราเห็นคนรัก หรือว่าแฟนของคุณแตงโมนะ การแสดงออกของเขานั้นนะฮะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยประทับใจ ในความบริสุทธิ์ใจของเขา ในความรักของเขา และปรากฏการณ์ต่อมาก็คือว่า สังคมเนี่ยกำลังจับจ้อง ผู้ที่ว่าเป็นผู้บังเกิดเกล้า ของคุณแตงโมอยู่นะว่ามีท่าทีอย่างไรออกมา ปรากฏการณ์ต่อมานะครับเป็นผู้คนที่ว่าทนไม่ไหว มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะโทรไปหาตำรวจคนหนึ่ง มีคลิปเสียงออกมาฮะมีการโต้ตอบกัน พูดถึงเรื่องของการทำคดี และยังมีอื่นอีกมากมายนะครับ หวังว่าผลการตรวจพิสูจน์นั้น จะเป็นเครื่องพิสูจน์ หรือว่าหาคำตอบไขความจริงออกมา ให้กับคุณแตงโมให้ได้ และปรากฏการณ์ ที่เราเห็นแจ่มชัดเลยนะ ว่าณตอนนี้เนี่ยกลุ่มคนที่อยู่บนเรือนะฮะ เขาอาจจะมีคนคอยให้คำแนะนำ อยู่เบื้องหลัง ในการทำคดีหรือเปล่า เพื่อนๆสงสัยไหมครับ ว่าทำไมมันมีพิรุธอะไรต่างๆนานาออกมาเยอะแยะเหลือเกิน เรายังไม่หยุดนะครับในการนำเสนอเรื่องนี้ ดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้ คุณห้ามคนไม่ให้สงสัยไม่ได้ นะ และหากว่าใครมีหลักฐานจริงๆครับไปที่สภ.ในพื้นที่สน.ในพื้นที่ได้เลย เอาหลักฐานแม่เขา ไปเป็นพยานให้กับเขา นะฮะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีความกังวลในเรื่องความปลอดภัยคุณไปหาสื่อมวลชนก็ได้ครับ ไปแจ้งต่อสื่อมวลชน ช่องไหนก็ได้ครับให้พาคุณไป นะฮะ หรือจะฝากสื่อมวลชนไป แล้วบอกเขาว่าไม่ต้องการที่ จะเผยหน้าตาก็ได้ทำได้หมดเหมือนกัน สู้กันต่อไปนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ขอให้ความจริงจนปรากฏ โดยเร็วที่สุดครับ